เล่นดีครับอะไรล่ะไอ้ขัดเอ้ยผู้หญิงไม่ได้น้างหงายเว้ยเว้ยกดจงจำไว้ว่าหลักบารคนทำอะไเป็นโอกาสเนอะบอกมันไมู่้คนอื่นจะตังค์ให้บอกว่าไม่ขอท่านว่าอันนั้นจะให้เอาตังค์ไปเท่าไหร่เด้อดยู่มาถามมึงเอาอะ Hãy ai nhìn anh chỉ biết thương anh anh chỉ ยังงัครับครับรับ่ยอ้อ้อ้มนยิงหัวเก่งริงไปจงจำไว้เือรักใครคือเป็นตาหักเธอเาผู้ใดเปนตาสางเชนนะไม่ยากครับ กันก่อนครับขอเคได้แล้วคโอ้ยครับผู้ชมวันนี้ผมจะมาดูคนกีบกันนะครับโอ้ขอร้องนะครับเรียกตามนั้นะครับผมจะมาดูฟังคนกีบกันนะครับไอเขาโอ้ยนะครับฟังไว้นะครับฟังกันไว้นะครับคนจับมันต้องกีบกันนะครับตอนนี้โอ้ยผมมันก็แค่ส่วนเกินนะครับ อู่ป5ครับพี่โอ้เหลไอ้สตว์ใครร้องมาครับชบปีครับทกดลงไปยาวอยู่คนเดียวครับอีหน้าหิ้ยคนจีบกันนะครับพม่ตอมจดีวันนี้คำม่าชบผมเลยครับ Phantom าบล่าป่ากินจไาเลาไปก็ไหนก็ไปฮะฮ่าฮ <ers>